สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่บ้าน GenY ใน Switzerland เด้อมื้อนี้นะคะ แอมก็มีนัดกับคุณสามีไปทำธุระในตัวเมืองZürichค่ะเว้าแล้วค่อยก็ขอแต่งตัวงามๆไปพ้อผู้บ่าวสวิสก่อนเด้อส่วนลูกชายตัวแสบของคุณแม่บ้านนะคะ วันนี้เขาก็ไปโรงเรียนค่ะ หลังจากที่ส่งลูกน้อยไปโรงเรียนนะคะ นี่ก็คือวันหยุดของแอมคือสวรรค์เลยค่ะ ก็คือเลี้ยงลูกเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์เนาะวันนี้ก็ขอแต่งตัวสวยๆเข้าเมืองไปหาคุณสามีนะคะ สามีของแอมนะคะเขาก็ทำงานอยู่ในZürichค่ะเช้านี้เขาก็ออกไปทำงานแต่เช้านะคะ
ส่วน
ตัวของแอมนะคะ หลังจากไปส่งลูกที่โรงเรียนแอมก็จะกลับมาทำความสะอาดบ้านปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็แต่งตัวเพื่อที่จะออกไปเจอกับสามีในช่วงบ่ายค่ะช่วงนี้นะคะที่สวิตก็อยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ
ช่วง
แดดข้างนอกก็ร้อนแรงมากเลยค่ะโอ้ยว่าแล้วก็ขอพ่นสเปรย์กันแดดทั่วบนใบหน้าสักปึ๊ดสองปึ๊ดนะคะหลังจากทาหน้านะคะแอมก็จะพ่นสเปรย์กันแดดฉีดไปทั่วตัวแบบนี้นะคะ
หลัง
ฉีดลงไปเลยค่ะโอ้ยแดดแรงเนาะตัวดำไปหมดแล้วค่ะเด็กนะคะแอมเติบโตในทางภาคอีสานค่ะ
ตอนเด็ก
ธรรมดาของเด็กอีสานนะคะเขาก็จะไม่ได้รักสวยรักงามเนาะวิ่งเล่นตามทุ่งนาตากแดดอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆแอมตัวดำมากเลยนะคะพอเราเป็นสาวนะคะ
พอเรา
เราก็เริ่มดูแลตัวเองโดยการทานวิตามินทาโลชั่นครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเลยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านในช่วงหน้าร้อนแอมก็จะสวมแว่นตากันแดดนะคะเพราะแดดข้างนอกมาแรงนะคะทำให้แสงอาทิตย์นั้นส่องตาแสบตาไปหมดเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับ Finish Look Today ของแอมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ